สนับสนุนโดย King Power Duty Free
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการโต๊ะจีน
โต๊ะ
นี่น้องสายรุ้งพี่เอกกี้เนี่ยกำลังจะวางแผนนะว่าเดือนหน้าจะไปเที่ยวต่างประเทศสักหน่อยนะฮะทำงานหนักก็ต้องให้รางวัลกับตัวเองนะฮะกะว่าจะไปกินไปเที่ยวไปชาร์จแบตหน่อย น้องสายรุ้งหาอะไรพี่มีอะไรผิดปกติเหรอ
เปล่าค่ะ แต่ว่าพี่เอกกี้บอกว่าจะไปชาร์จแบตให้ตัวเองหนูก็ต้องหาปลั๊กไฟสิคะ
อืม
ไม่เห็นมีเลย
โอ้โหนี่พี่เป็นคนไม่ใช่เป็นกำแพงนะจะมีปลั๊กไฟอยู่ที่ตัวพี่ได้ไง
แต่ว่าถ้าก่อนพี่เอกกี้ไปเที่ยวนะคะ พี่เอกกี้ต้องมาที่นี่เลยค่ะเพราะว่าที่นี่ใหญ่
อืม
ของเยอะ แล้วของก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ
จริงเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยนะฮะเวลาที่เราไปต่างประเทศเนี่ยเราก็ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วเรามาซื้อที่นี่แหละเพราะที่นี่มีของให้ช็อปทุกอย่างเลยนะฮะเวลาที่เราไปเที่ยวต่างประเทศเราก็ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะฮะว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีคำศัพท์ภาษาจีนกลางอะไรมาสอนคุณผู้ชมอีกครับ
อ๋อมีสิคะ ก็คือคำว่าการเดินทางค่ะ ภาษาจีนเรียกว่าหลี่ฉิงค่ะ ออกเสียงตามหนูนะคะ หลี่ฉิง ส่วนคำว่าไปเที่ยวก็คือชื่อหวันค่ะ พูดตามหนูนะคะ
ชื่อหวาน
ชื่อหวัน ถึงเวลามาหัดเขียนภาษาจีนกลางกันแล้วค่ะ เริ่มจากคำว่าหลี่ฉิงคือการเดินทางเขียนแบบนี้นะคะ หลี่ฉิง การเดินทางค่ะ ส่วนคำที่สองก็คือชื่อหวานค่ะ แปลว่าไปเที่ยวนะคะ ชื่อหวาน แปลว่าไปเที่ยวค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับ King Power Duty Free ด้วยนะครับเราสองคนลาไปก่อนนะฮะ
มาพูด ฟัง อ่าน เขียน เรียนภาษาจีนกลางแบบสนุกสนุกไปกับเราในรายการโต๊ะ
โต๊ะจีนหมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
再见สวัสดีค่ะ